โอ้โห ไก่ น่ากินมาก โทษโทษโทษสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JAYRIN เช่นเคย วันนี้เรากลับมาใน map ของ Grow a Garden กันอีกแล้ว ตอนนี้มาอัปเดตหน่อยอู้ดูเจ้าต้น rainbow ไม่ใช่ rainbow <laughs> เจ้าต้น Moon Blossom กลายเป็น rainbow หลายอันมาก ก็คือเราพยายามแบบรีเรื่อยๆนะ ก็คือปักตัวของ Master Sprinkler แล้วก็รอ 30 นาทีแล้วก็เข้ามาเรื่อยๆ แล้วก็ตอนนี้ครับ อันนี้คือ rainbow Moon Blossom ที่ติด mutate เยอะที่สุดใน ID ของเรา คืออันนี้เลย เจ้านี่ Moon Blossom ครับ rainbow ติดน้ำผึ้ง Moonlit ติด burn ติดช็อกติดช็อกโกแลต ติดซอมบี้ ติด Bloodlit Frozen ยังไม่ติดอะไรอ่ะดิสโก้ใช่ไหมรู้สึกว่ายังไม่ติดมันมีโอกาสติดอยู่นะ เพราะว่าสวนเราก็มีติดอยู่บางอัน แต่ไปติดที่แอปเปิล <laughs> ติดทำไม <laughs> คือแบบติดเยอะมาก อันนี้ก็ติดซอมบี้นะ โอ้โหเดี๋ยวนะ อันที่เป็นโกหรือเป็น rainbow ซอมบี้ไม่ติด ซอมบี้มันติดอันปกติ โอ้โห อันนี้ก็ติดซอมบี้ อะไรเนี่ย อันนี้ล่ะ ขอดูบนหน่อย อันนี้ก็ไม่ใช่โกไม่ใช่ rainbow แต่ก็ติด อันนี้เป็นโกธรรมดาแต่ว่าติดครับ อุ้ยติดเยอะเหมือนกันนะ เป็นโกน้ำผึ้ง Moonlit Burn ช็อกซอมบี้ แล้วก็ Bloodlit Frozen โอ้ติดเยอะติดเยอะ และคูณเราแจ็คพอตหน่อยมาเก็บเจ้าผลอันนี้ก็น่าจะได้เยอะอยู่ ก่อนหน้านี้เราไปขายแต่ว่ามันราคาไม่ถึงเท่านี้ไง ตอนเราขายเนี่ยคือมันไม่มีตัวของช็อกโกแลต ไม่มีช็อก เออใช่ไม่มีช็อกแล้วก็ไม่มีช็อกโกแลต ราคาอยู่ที่ประมาณ 6,000 ล้าน โอ้ตอนนี้เนี่ยถ้าสมมติเจ้าแรคคูนขโมยเนี่ย อาจจะแพงยิ่งกว่าเดิม อาจจะถึงขั้นสักหมื่นล้าน โอ้โห แต่ถ้าติดตัวของ mutate ครบทุกอย่างอาจจะเกินหมื่นล้านก็เป็นได้นะอ๋ออันนี้เนี่ยตัวไอ้พวกนี้เราให้ติดซอมบี้ทั้งหมด แล้วก็เป็นตัวของ rainbow กับเป็นโกทั้งหมดก่อน พอติดซอมบี้ปุ๊บเราก็ค่อยเอาออกแล้วก็เอาเจ้าตัวอื่นที่ทำให้ติด mutate ง่ายๆ เออเอามาใส่เพิ่ม วันนี้เรามาทำอะไรกัน โอ้นี่เห็นไหม <laughs> ครั้งก่อนเนี่ยตอนเราปิดคลิปเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าเราวางตัวของสปริงเกอร์ไว้ แล้วก็ยังไม่ได้ใช้เลย เออมันยังเหลือเวลานิดนึง เราก็เลยโอเคเราก็กดออกหลังจากอัดคลิปเสร็จแล้วเราก็เข้ามาใหม่นี่คือสภาพครับอันนี้คือเก็บไปแล้วนะ มีหลายอันเลยที่เก็บไปแล้ว อันนี้ติด Celestial ด้วย โอ้ตรงนู้นยังไม่ติดเลย ก็ถือว่าโอเค มีต้นทองมีอะไรเต็มไปหมด ก่อนหน้านี้มีใหญ่กว่านี้นะ แต่ว่าเราลอง เก็บไปขายดูแล้ว แล้วก็เราได้ทำการ craft ไปหลายต้นเลยนะ มีเจ้าต้นนี่อะไรอะลูมิล่าหรอ ใหญ่มาก อันนี้คือเจ้า Ember Lily ครับ สามารถเอามาทำพวกน้ำยาได้ ซึ่งน้ำยานั่นก็คือน้ำยานี้ เคยประสบปัญหาเติม Robux แต่ว่าต้องรอเป็นวันเป็นเดือน หรืออาจจะเป็นปีไหม ไม่ใช่แค่นั้นแต่ว่ายังมีโอกาสโดนบิดอีก วันนี้ผมมีร้านดีๆมานำเสนอร้าน Bew PaKorn Shop นั่นเอง บริการขาย Robux แท้สะดวกปลอดภัยและส่งไว rate ราคาที่แสนจะถูกสามารถจับต้องได้ บริการต่างๆ มากมายในแบบ Arise Crossover ทั้งฟาร์มดาบ การ AFK รวมถึงการเลื่อน rank ถึง rank N บวกเลยนะ บริการขายสัตว์เลี้ยงแบบ Grow a Garden และไอเทมต่างๆ ใน map นี้อู้ ส่วนอนิเมะ Ranger X ก็ยังไม่น้อยหน้าครับ มีบริการ AFK การ EVO ตัวละคร รวมถึงการันตี 100%ได้มาดาระโกจิต้าหรือตัว secret นั่นเองโอ้โหอะไรมันจะดีไปมากกว่านี้ ถ้าสนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยครับ ไปกดได้เลย นี่เลย มันคือ Spike Sprinkler ก็คือจะทำให้เจ้าต้นพริกต้นของโกโก้ แล้วก็ต้นของ Ember Lily เนี่ย สามารถออกผลได้แบบใหญ่สุดๆ ซึ่งวันนี้เราจะมาทำเหมือนคลิปที่แล้วเลย เราจะมาทำให้เจ้าต้นของ Ember Lily เนี่ยโตขึ้นให้แบบใหญ่สุดๆ ดูว่าผลของมันเนี่ยจะใหญ่สักแค่ไหนกันเชียว แต่ว่าตัวของสัตว์เลี้ยงเนี่ยน่าจะไม่มีเพิ่มหรือเปล่า ใช่ไหม เพราะว่าถ้าสมมติเป็น Moon Melon เราสามารถใช้เจ้า Moon Cat เพื่อทำให้มันใหญ่ขึ้นได้ แต่พอเป็นต้นอื่นมันก็เลยน่าจะทำยากหน่อยพริก อันนี้คือเรา AFK เอาไว้นะ ใครอยากรู้ว่า AFK ยังไงก็สามารถไปดูคลิปได้ Pepper มีไหม Pepper มี3 Pepper มี 3 อีกอันหนึ่งที่ควรมีคือเจ้าโกโก้โกโก้เรามีไหมเนี่ย อ๋อ นี่ไงโกโก้มี1โอ้โหผลดีๆเราเพียบเลย ก็เดี๋ยวเวลาเราเข้าเราก็จะเหมือนเดิมเมล็ดต่างๆเนี่ยเราจะลงไปก่อน หลังจากนั้นเราก็รีบกดออกเลย อาจจะวางสปริงเกอร์ไว้ก่อนก็ได้ วางสปริงเกอร์ให้ครบทุกอันเลยทุกแบบ แล้วก็วางทุกเมล็ดให้จบ พอวางเสร็จปั๊บเราก็จะกดออกไปเลย แล้วก็รอประมาณ 1 ชั่วโมง แล้วก็ให้ ID รองเนี่ยมาเตรียมตัว พอเราเอา ID หลักเข้ามาปุ๊บเราอย่าเพิ่งไปกดหน้าจอ ไม่งั้นมันจะเข้าสู่ phase ที่ทำให้สวนของเราเนี่ยมัน AFK ไปแล้วมันก็จะขึ้นแสงสีขาวๆมันตอนแรก ช่วงนั้นเนี่ยเราอย่าเพิ่งกดหน้าจอแล้วให้ ID รองเราเนี่ยเดินมาปั๊บปักสปริงเกอร์ให้หมดก่อน ดูก่อนว่าสปริงเกอร์ของเราหมดหรือยัง แต่ถ้ายังไม่หมดเนี่ยหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถกดเข้าเล่นตามปกติได้เลย ไม่ต้องใช้ ID รองเหมือนกับเจ้า Moon Melon ก่อนหน้านี้ เพราะว่า Moon Melon ที่มันต้องให้ ID รองมาช่วยเนี่ย เพราะว่ามันต้องรอดูว่าเจ้าแมวเนี่ยจะมานอนตอนไหน แต่นี่เราสามารถเข้ามาได้เลยEmber Seed เดี๋ยวเราขอวางสปริงเกอร์ก่อนแล้วกัน Master Sprinkler แล้วก็เป็นเจ้า Godly Sprinkler อ้าวสลับกันเมื่อกี้ <laughs> วาง Master ไปก่อน เดี๋ยวเราจะวางเป็นแนวอย่างนี้นะ Master Godly Advanced ครับ แล้วก็ Basic Sprinkler หลังจากนั้นเราก็จะทำการวางเมล็ดทั้งหมดที่เรามีเรียบร้อยครับ หมดแล้ว ทีนี้เราก็กดออกได้เลยครับผม back to home เรียบร้อย ทีนี้เราก็รออีกประมาณ 1 ชั่วโมงครับ ไว้ค่อยกลับมาเจอกันใหม่ โอเคครับมาแล้ว รีบๆก่อน ปักทัน ปักทัน ปักทันครับ ปักทัน ได้ไหม อุ้ย อุ้ย ออกไม่ได้ <laughs> ไหนดูหน่อย โอ้โห <laughs> อะไรบ้างวะเนี่ย เดี๋ยว โอ้โห ขอย้ายก่อน ขอย้ายก่อน โอ้ดีนะเราปักทันอ่ะ ก็คือเข้ามาปกติมันต้องกดก่อนหรือเปล่า นี่เข้ามาปั๊บอยู่ๆก็ขึ้นมาให้เราเลย ยังไม่ทันได้แบบเปลี่ยนของอะไรพวกนี้เลย ขอย้ายก่อน อ๋อ ไอ้นี้ที่ว่าเรา craft ไปก่อนหน้านี้เราอยากรู้มันเป็นยังไง นี่คือต้นมันแค่นี้เองเหรอ หรือดวงเราไม่ดี วางไป อันนี้คือต้นที่เรา craft อันนี้พริก พริกดูไม่มีอะไรเลย อันนี้รู้สึกเราวางไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า อันนี้เรา craft ไปแล้วอ่ะ พวก craft เราวางไว้ตรงนี้ก่อนละกัน จะได้เห็นชัดๆ มา อันแรกครับ Ember Lily ใหญ่กว่าไหมเนี่ย พอๆกันเลย พอๆกับอันนี้เลย นี่เราใส่ไปแล้วนะ แต่พอๆกันเลยอ่ะ โอ้โห เสียเวลาไหมเนี่ย ไหนดูอันอื่นดูอันอื่น เดี๋ยวอันนี้ไปวางก่อน เอ๊ะดูใหญ่กว่าไหมวะ น่าจะพอๆกันแหละ กับไอ้ต้นที่ว่าติดตัวของน้ำผึ้งโกโก้ครับ <laughs> โกโก้ โกโก้ โอ้โห โกโก้ <laughs> โกโก้เรา โอ้ ต้นเบลเลอร์เลย โอ้ย มี2ต้นเหรอ Ember เราจะทำการเลื่อนอย่างนี้ แต่ว่ามันเลื่อนไม่ได้อะนี่ไง ได้ละว่ามันพอๆกันหมดเลย หรือนี่คือใหญ่ที่สุดแล้ว อันนี้น่าจะใหญ่สุดแล้วเนี่ย อันเนี้ย อุ้ย rainbow พริก สุดยอด อุ้ย ใหญ่อยู่นะพริกอะใหญ่แบบเห็นได้ชัด rainbow ครับ โอ้โห สวนกู ทำไมมันดูรกจังวะ ต่อเลย ต้นนี้ไม่มี rainbow แต่ว่ามีโกอยู่ โอเค อันนี้เป็นต้นเล็กครับ อ๋อ นี่ไง ต้นเดียว โคตรรกเลย แต่โกโก้แบบต้นเบลเลอร์เลยนะ ผลที่ได้เนี่ยคือเบลเลอร์เลยจริงๆ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้เราปักทันเหรอ เดี๋ยวก่อนเลยอะเดี๋ยวก่อนเลยอะปักทัน ปักทัน แต่ว่ามันหายไปไหนแล้ว น่าจะปักปั๊บแล้วเวลามันหมดพอดี เพราะว่าไอ้นี้ก็เนี่ยเหลือ5นาทีหายไปครึ่งหนึ่งเนี่ยอันอื่นก็ใกล้หมด ปักทัน ปักทัน แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ถือว่าโอเคโหใหญ่มาก Ember Lily ครับ อ๋อ นี่คือแบบปกติ นี่ Ember Lily แบบปกติ ใหญ่สุดๆ โอ้โห เราครับ ตอนนี้สวนเราน่าจะไม่มีพื้นที่แล้ว น่าจะต้องเคลียร์ผลอื่นๆทิ้งให้หมด เจ้าไอ้นี่เลย Moon Melon เนี่ยควรเคลียร์อย่างยิ่งเลย เพราะว่ามันใหญ่เกิน มันใหญ่เกินไป ไหนมีอะไรให้ craft อีกบ้าง ใช้เวลา craft เท่าไหร่ 20 นาที เจ้าพึ่งครับ ขอแพ็คหน่อย อยากได้ craft ต่อ ไอ้พวกนี้เนี่ยควรซื้อให้หมดเลยนะ เพราะว่ามันสามารถเอาไป craft ต้นอื่นๆได้ อันด้านล่างก็ไม่ต้องไปซื้อก็ได้ ถ้า EA ก็โอเค เอามาสำหรับ craft ให้กลายเป็นเจ้าไข่สีแดง นี่ไข่สีแดง อันนี้ดีอยู่ เพราะว่ามันมีโอกาสได้เจ้า disco bee ถึงแม้ได้ตัวอื่นก็ยังเก่งอยู่แหละ อ๋อ นี่เพิ่มขนาดของกระเป๋า 25 แต่เวลาครับ 4 ชั่วโมงเนี่ย แถมใช้ของ sunflower เราไม่มี purple อีกก็ไม่มีเหมือนกัน Shock fruit น่าสนใจนะ โอ้ยิงติดแบบสายฟ้าฟาดเลย แต่สายฟ้าฟาดเราไม่ต้องทำก็ได้มั้ง แค่มี lightning rod เราก็โอเคแล้ว อันนี้ทำให้ติดตัวของน้ำผึ้ง น้ำผึ้งไม่ต้อง เพราะว่าน้ำผึ้งเนี่ยมันติดง่าย mutation spray shock อันนี้ก็ไม่จำเป็น เราไม่ค่อยได้มีผลที่มันแบบดูแพงขนาดนั้น อันนี้เนี่ยเจ้าต้นถั่วเนี่ยเมื่อไหร่เราจะได้ เหลือแต่ต้นถั่วแล้ว จะทำสักหน่อยไม่ได้ทำสักที flower ครับ flower ก็ไม่ค่อยได้ทำอ่ะ แต่ว่าตัวที่เป็นเกี่ยวกับดอกไม้ต่างๆเนี่ยจะทำให้ feed เหรอ เดี๋ยวนะ feed เฉยๆ อันนี้เพิ่มขนาด อ๋อ นี่บวกไซส์ เดี๋ยวนะ แล้วนี่ล่ะ อ๋อ แต่ละอันมันก็ต่างกัน โอ้โห บางทีมันก็ไม่ได้บวกตัวของ size bonus เหมือนกัน ตัวนี้ก็ไม่ได้มีบอกว่า size bonus แต่ว่ามันจะบวกตัวของความคุ้มค่า ก็เลยเราจะเห็นว่าจะมีพวกโก แล้วก็เป็นเจ้า rainbow อยู่นะ โอ้โห ต้องจัดการสวนจริงๆ ดูแล้วต้องจัดการสวนแบบอย่างเร่งด่วนเลย เพราะว่าถ้าสมมติสวนของเราเนี่ยเละเทะขนาดนี้เนี่ย เราจะเก็บของอะไรพวกนี้น่าจะลำบากมาก ใหญ่โตมโหฬาร Pink Lily เอาชิบหายกูเพิ่งไปปลูก สุ่มได้จากแพ็คแล้วเพิ่งไปปลูกมา มีลาเวนเดอร์ แล้วก็ crocus ใช่ไหม2 อัน อันนี้ครับแล้วไอตัวนี้ยังไม่ได้ทำที เพราะว่าเราเพิ่งปลูก Pink Lily ก็ปลูกไปแล้ว daffodil มีแล้ว เหลือไอนี้ชิ้นเดียว เราก็สามารถ craft เจ้าต้นนี้ได้แล้ว ต้นสุดท้าย180 180กว่าล้านเลยเหรอ ขอดูเจ้า Moon Blossom ในตัวหน่อย มีบ้างไหม Moon Blossom ในตัวไม่มีเลย มีแต่ Moon Cat เอาไปขายเลยดีไหมเนี่ย อะรวมๆแล้วเนี่ยคลิปนี้ก็ถือว่าประสบความสำเร็จระดับหนึ่งนะ เพราะว่ามันไม่ได้บวกตัวของขนาด เพราะงั้นมันก็เลยดูไม่โอเค เพราะว่าถ้าสมมติมันบวกของขนาดด้วยมันอาจจะใหญ่โตมโหฬารได้มากกว่านี้ แต่เหมือนแบบเจ้าต้นพริกเนี่ยไอ rainbow ชิ้นนี้บางทีถ้าสมมติมันบวกขนาดได้ มันน่าจะโอ้โห ตึงๆเลย แต่นี่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละดวงเราก็ไม่ค่อยจะโอเคสักเท่าไหร่อย่างน้อยเราก็ได้เจ้าตัวของลิลลี่มา1ต้นโอเคอยู่ไอ้นี้เมล็ดของเรามี lavender sugar apple เดี๋ยวนะถ้ามันเป็น sugar apple อะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนรู้สึกว่ามันจะมีที่บวกขนาดด้วยหรือเปล่าของ sugar apple ที่จริงมันก็คือบวกพวกแอปเปิลนั่นแหละอ๋อไม่มี dragon fruit mango cocoa เฉยๆอ้าวไม่มีหรออ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราลองมาการหน่อยเผื่อมีอันอื่นที่น่าสนใจอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะไม่คุ้นชื่อเลยอันนี้เราครับไม่ใช่อันนี้เราซื้อ dragon fruit bamboo ประมาณ2ผลมาลองดูหน่อยเริ่มจากวาง master sprinkler ก่อน godly basic แล้วก็ advanced วางให้ครบจากนั้นก็วางเจ้านี่เลยต้นนี้ก่อนเอาทีละต้นนะไหนตัวบัวรดน้ำแล้วนี่ครับรดน้ำลงไปอุ้ยต้นอะไรอ่ะ 38% อยู่เลยอ้าวแล้วรดน้ำเปอร์เซ็นต์ไม่เพิ่มด้วย100เรียบร้อยอ้าวดูไม่มีอะไรเลยเอา sugar apple ต่อเพราะ sugar apple เนี่ยไม่มีให้ครับแถมมันไม่มี quest นู่นนี่นั่นเพราะฉะนั้นเราก็สามารถลงปลูกได้เลยไม่รู้ว่าจะช่วยให้มันต้นใหญ่ไหมนะเราวางไปขนาดนี้แล้วเราก็ค่อยกดออกไม่เป็นไรหรอกยัง 0% อยู่แต่บ้าตายอ่ะคลิปนี้ประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวเราค่อยมาดูเจ้า sugar apple ตอน EP หน้าแล้วกันนะครับผมอ่ะคลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนครับผมหากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับช่อง JAYRIN ด้วยแล้วก็อย่าลืมบอกด้วยครับว่าเที่ยงนี้คุณกินข้าวกับอะไรแต่วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันจุ๊บ บ๊ายบาย